สวัสดีค่ะไหมสูงค่ะสวัสดีค่ะเหมือนนี้ก็มางากับนาวแก้วเจงตุงแทงมือเก่ายาวค่ะเหมือนนี้นาวแก้วที่ป้าปีปีน้องๆเฮาเมอ เอ่อตีเฮินแม่ตุ้ยค่ะเหมือนนี้เอ่อปีปีน้องๆเนาะจากหลายตีหลายหลายตั้งตีมาอุ่นงั้นโคตานนี่ค่ะเหมือนนี้ที่ป้าปีปีน้องๆเฮามือตัวว่ามาอุ่นงั้นโคตานนั่นเป็นซื้อหืออีสังนังหือเฮาไปเตยจอมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้อง Buakaew ก็คือ อันนี้คือบ้านคุณยายที่จะมีงานบุญใหญ่นะคะ วันนี้เอ่อก็คือคล้ายๆเหมือน เป็นเอ่อญาติพี่น้องจะนำของต่างๆ มาร่วมแสดงความยินดีในงานหรือว่ามาแสดงความยินดีในงานนะคะ ก็คือมาอุ่นงั้นโคตานนะคะ ก็ว่าแต่จะมีอะไรยังไงเราไปติดตามชมในงานพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนไปเลยค่ะ แล้วอันติปีปีน้องๆอะไรคะนี่อันนี้ก็เป็นผักโบเนาะนี่ผักโบมั้ย
อืม
ผักโบเลยตึงผักปอมค่ะ เป็นต้นของหอมแดงกับ
นี่เอีย
เอ่อ
เออ
ผักชีนะคะ เราจะเอามา
นี่เสียงทอง
เอ่อคัดกรองเนาะคล้ายๆเหมือนเอ่อเอาเปลือกที่มันไม่ดีออกนะคะ แบบนี้ นี่ แล้วก็จะเป็นข้าวซอยค่ะข้าวซอยตีไหนเนี่ย
ซอยเวียงซอยตีเวียง
อ๋อข้าวซอยตีเวง อันนี้ตีเลยหันอยู่แต่เร็วนี่ก็เป็นพี่น้องบ้านไรกังเฮาค่ะจนกันมาอุ่นงั้น เอ่ออุ่นงั้นเนาะที่ที่ตังทำก็เลยจนกันมาอุ่นงั้นค่ะ ก็อันนี้คือข้าวซอยหลายจ้อยเนี่ย
ชิดจ้อยอะ
ข้าวซอยสิบจ้อย แล้วก็ไข่สดค่ะ
เชนเขาซอยเขาเชน
อืม ข้าวเส้นก็มีอ่ะ อันนี้นู่นเนาะข้าวเส้น ข้าวซอย อันนี้คือขนมจีนนะคะทุกคน ขนมจีนเส้นใหญ่ๆ แล้วก็อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยว เราจะทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสกินนะคะ เราจะเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำใสกับไข่ตุ๋นเนาะเขาจะเรียกไข่ตุ๋นภาษาไทยนะคะ เราตอนนี้เราก็มาช่วยกันทำเนาะ อีกเดี๋ยวเราก็ช่วยกันกินนะคะ ช่วยกันทำและก็ช่วยกันกินนะคะ อันนี้จะเป็นประเพณีอย่างหนึ่งเนาะ คล้ายๆเหมือนเรามาร่วมแสดงความยินดีมาร่วมฉลองว่าเออเนี่ยจะมีงานบุญแล้วเรามาร่วมแสดงความยินดีและก็ฉลองในงานนี้อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ เราช่วยกันนี่ค่ะ คัดกรองเอารากมันออกประมาณนี้นะคะ อันติหันอยู่แต่เร็วนี่เป็นปีๆน้องๆหมู่บ้านไรกลางเฮาค่ะเฮามาอุ่นงั้นโคตานเอ่อ
ก็มีคือ
ปอตุ้ยโนนแม่ตุ้ยแก้วตีน้องมั่นไหลกังเจียงตุงค่ะ
ต้อง
แต่เร็วนี่ก็เฮ็ดไข่ซอดเนาะตีนั่นเฮ็ดไข่ซอดค่ะแล้วก็ที่มีข้าวเส้นแล้วก็ข้าวซอยค่ะเฮ็ดข้าวซอยจัง
เอามาเฮ็ดเป็นมอนเนาะ
อ๋อหม้อมันตั้งไว้มีตีนั่นค่ะอืมนั่นนี่หม้อหนึ่งนี่ที่ต้มข้าวเส้นอ๋อไม่ใช่หม้อหนึ่งนี่หม้อน้ำข้าวซอยหม้อหนึ่งนี่หม้อไข่
เนอมอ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 น้ำโซ
จี้ค่ะหม้อเนื้อ อ๋อ หม้อน้ำโค
มอน้ำโซน้ำมัน
หม้อน้ำโซ่อ๋อเออเออ
มอในมอเนอ จะน้ำโซน้ำ น้ำโซ
อันนี้ก็จอยกันเอ่อใส่ผักเรียบร้อยแล้วเนาะก็ซอยผักค่ะ ซอยผักซอยผัก
นี่ก็ทำเก่านี่ก็ทำเลี้ยวหนังเสียกันเสีย
เป็นพี่น้องบ้านไหลกังเฮาค่ะมันจอยกัน
นางนางกามามือซื้อนี่เธอไปได้ไป
อันนี้ก็เฮ็ดไข่ซอดค่ะ
ยังควัก
ไข่ซอดไข่ซอดเนาะ แล้วติดปลาไปพี่น้องๆเฮามาต้อย หม้อเนอร์ อันนี้เป็นหม้อเนื้อหมูที่อ่องเนื้อหมูเป็นเป็นต้มเนื้อหมูเย็นเนาะอืมแล้วอันนี้ก็เป็นหม้อข้าวซอยค่ะ ข้าวซอยจางกะฮะตังเนาะกับก็เอาเครื่องมันมาใส่ค่ะ อันนี้ก็ที่เป็นตีในเฮินค่ะ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านก็ที่มาจ่อยกันเตรียมเนาะว่าที่อันไหนที่เป็นจื้อหือค่ะแล้วก็มานั่งอู้กันอ่าแล้วก็ มาอุ่นงั้นโคตานอีกค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นไข่ซอดค่ะ ตักออกมาเรียบร้อยดีงาม หน้าตาก็ที่เป็นจี้ค่ะอันนี้เขาฮ้องว่าไข่ซอดค่ะที่เชียงตุงเราเรียกว่าไข่ตุ๋นนะคะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นหม้อเนื้อข้าวซอยนะคะต้มเนื้อให้เปื่อยๆก่อนนะคะ ในหม้อก็มีเนื้อเนาะ กำลังต้มน้ำซุปนะคะ ก็วันนี้เรากินข้าวซอยน้ำใสนะคะนี่ แล้วตอนนี้เราก็ใส่ข้าวซอยนะคะทางนู้นโลกข้าวซอยให้มันเดือดแล้วให้ผักตายก่อนเนาะแล้วอันนี้คือน้ำซุปนะคะ น้ำใสนะคะเอาน้ำใสไปใส่เนาะ แล้วตอนนี้ญาติพี่น้องก็มากันเยอะเลยนะคะ นี่ อันนี้คือเนื้อเนาะเนื้อที่เราต้มใน ในหม้อนะคะมันสุกแล้วเราก็เอามาซอยๆเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ในข้าวซอยนะคะ
เอามาทุกป้าลง
นี่ค่ะให้ทุกคนได้ดูว่าญาติพี่น้องมากันเยอะเลยนะคะ นี่ อ๋อเอามาป่ะเนี่ยว่ะ ฮะ กำกำ
ก็ต้องการใครเดียวเข้าเลยปัด
อืม
ไปถึงได้เออเรื่องเจอ
อันนี้ก็จะเป็นญาติพี่น้องนะคะ ต่างหมู่บ้านนะคะที่มาในตอนนี้เนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นข้าวตาปลาค่ะ อันนี้เป็นตีไหนเอามาเนาะ
ฮะ
ตีไหน
มันจาง
วันจางอ๋อพี่น้องพี่น้องปะตุยโนนค่ะเอาเอ่อข้าวตาปลามาอุ่นงั้นโคตานเนาะ
เฮ้ยกะที่อะไรแม่น่ะแต่ละ
ข้าวตาปลามีข้าวซอยมีข้าวตาปลาค่ะแล้วตั้งนี้ก็ กำลังกินข้าวซอย
ใช้อันนี้อันนี้ว่ะใช้อันนี้จับเอาอันนี้
มือมือหุบกระซอยไทยเลยบ่
<laughs> งามเลย อันนี้ทำแบบปวดได้อันนี้นะเสียด้วย
เหมือนหุบกระซอยยังถ่ายอยู่เลยว่า
กินข้าวซอยจอมกันค่ะ
ใส่อ้นใจหน่อยอ่ะ
นี่ค่ะ กินข้าวซอยกินข้าวซอยจอมกันค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นข้าวตาปลาพี่น้องวันกาค่ะ อีปาวันกา
ถ่าย
<laughs> พี่น้องวันกาเอาข้าวตาปลามาเนาะมาอุ่นงั้นโคตานค่ะ แล้วก็ปีน้องยางหลงค่ะเอาข้าวฟืนขาวมาเนาะอันนี้เป็นข้าวฟืนขาวค่ะ
ถ่ายขอบคุณนะไม่ถ่ายตัว
<laughs> คนเท่ากับเหมือนใครหาเนอ
ฟ้าตึงควันฟองนี้หรอ
ใจอ่ะรู้เลยไปเอ่ออันนี้คือข้าวฟืนขาวนะคะอันนี้คือพี่น้องหมู่บ้านยางหลงนะคะเอาข้าวฟืนขาวมาแล้วเอ่อ อันนี้คือสาคูเนาะสาคูอันนี้ก็จะเป็นพี่น้องหมู่บ้านกะสมบูรณ์เอามานะคะก็รวมตัวพี่น้องนะคะในวันนี้นะคะก็เอ่อพูดได้ว่าเป็นวันที่รวมญาติมิตรประมาณนี้เนาะ ญาติญาติญาติเป็นวันรวมตัวญาติญาติประมาณนี้นะคะ แล้วอันนั้นก็คือแตงโมแตงโมเนี่ยก็จะมีของหมู่บ้านไหลกังแล้วก็จะมีของหมู่บ้านกาดสมบูรณ์นะคะก็มีสองสองสองเจ้าเนาะ ก็อาจจะถ่ายไม่ครบทุกมุมทุกทุกที่นะคะแต่ว่าก็ เอ่อจะพยายามถ่ายให้ทุกคนได้ชมแบบเยอะๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งของเชียงตุงเวลาเรามีงานบุญหรือมีงานอะไรก็จะประมาณนี้นะคะ และแล้วก็มีคนเอาข้าวโพดใช่ไหมภาษาไทยเรียกข้าวโพดข้าวสาลีเออข้าวสาลีมาขายนะคะนี่หน้าตาประมาณนี้
โอ้แล้วสีห้อง
เรานั่งกินกับพี่ๆน้องๆญาติๆของเรานะคะ
เปิดมือเอาตองสีพุ่นมากันนี่
<coughs> ทั้งหมดนี่คือญาติของเรานะคะ
มันเป็นคนตองสีโด
ป้าตึงเจ๊
อืม
หลังเจ๊โอเจมาผิว
อร่อย
ถ่ายถ่าย
อร่อยมากๆ มันอีน่ะธรรมชาตินะบางกอกไข่หันมันอีน่ะอืมมันอีน่ะธรรมชาตินี่น่ะ
แม่มาหมุนมางั้นลูกหลานเฮ้ยนอ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวสู้
ลูกหลานมาหวนย่ำนี่สัตว์หมุนย่ำไหนนอแม่
เจ้าภาพเสือที่อันหนึ่งมันดูคำเสือที่เหมือนเจ้าคำเสือนะอันนี้ที่ตีอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่ากล่องมองเซิงนะคะ เออเอาเลยมือดิ <laughs> กล่องมองเซิงค่ะ
เรา
เออว่าลอว่าลอกับก็ให้แท้เออลุงน้าเด้อหมูอ่ะ
เรากัน
เก่าเงา
ว่าใจ
ไปอ่ะ
เปียเดินซับสูงบ่ลงสู้จางสู
เอาบาดจำแล้วบาดเขาอีดอ
มีตา อยู่ที่คำ
เป็นทางเดียวมันก็ไปไปปอดทายมือกัน
อายุ วัน นาสุขาเป็นนั้น ปาลาดังนั้น มีกำลังเปียง
เฮ้ยกา
ปาลักเปียง ปอดงมีค่า ดังนี้กานาคาขอไว้ก่อนว่าน้อง
เอาเรื่องสร้างเนาะเอาเรื่องสร้างเนาะ กำมาเรื่องกำเนอะ เออกำหัว เออกำหัวแม่ โอ้โห มันเขาอ่ะโอ้ เอารางวัลแน่ เปิดเราเป็นฉากเป็นฉากก็ดี อ้าวเอารางวัลนะ อ่าเขาเท่าละท่าเก่านี่มันหมอเออกำบอกไปเลย
ตียาวัก จักเหล่าไข่จ้า เต่ามาอือแจงแม่สีบุญแปงคอยพอดีดี
ลุงห้องก็เป่าห้องก็หมอนั่น
แม่จิน นาดีจักมาพร
หมอเต้เนาะ
กาเอาซาเลนะ
เอาเจเล
มุกสู่ปองเซิง
เจ้าเชียงกัน
ผู้ข้ามาปล่อยลาโพอยู่วัน
เออ
ก็เก่าจันมองกอกเมื่อเหิน
อ่าหนกยี่ได้ไรไว้เดือนเลยจ้ะเบิ้ง
เสินมองกินของตอนไก่หมูก็ห้องโตน้องก็อยู่ดังเหิน
เออเป็นหมอเต้เลยเอารางวัลเอากายก็นอกกายก็นอก
และแล้วตอนนี้น้อง Buakaew ก็ได้พาทุกคนนั้นไปชมวิวบรรยากาศในงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอ่อวันนี้ก็เราเรียกได้ว่าเป็นวันร่วมญาติเออวันรวมตัวญาติพี่น้องก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าญาติพี่น้องของเราทุกๆคนจะมาในงานนี้ในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเอ่อ วัฒนธรรมของเชียงตุงเรานะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้อง Buakaew ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะเฮาไว้งากันในคลิปใหม่ทั้งค่ะบีบีน้องๆเฮาค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายค่ะ